มาถ่ายยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้
โอ้ยนี่เหมือนเดะเลยเนี่ย
ได้เห็นไงวิดีโอถ่ายเลยอากงกินกล้วยนี่รูปประวัติศาสตร์
สาวลูกครึ่ง ครึ่งนะเนี่ยอื
เปล่า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยังลูก
ม สวัสดีค่ะยังลูก
เห็นป่ะ เห็นป่ะ
เอ
อ่าลุกขึ้น
เห็นกงกินป่ะลูก
อ
อ่า
กงกินกล้วยเห็นเปล่า
อาถ่ายหน่อย
เออ
เอาถ่ายน้องหน่อยเร็ว
ไม่เอาเลย
ดูดิลอง
น้อง
โอ้
ดูซูม
อาย
ถ่าย
ซูม
น้องก็
หน่อย
ซูม
อาย
ซูมที่ปากอากงเดี๋ยวลองซูมเลย ที่ปากอากง เออ นั่นนั่นโอ้ยมาก เอ้ยอากงกินเร็วมากเลยอะกินเร็วจริง ๆ เลยอะ
กินเรียบ
กินเรียบด้วย กินเร็วแล้วกินเรียบด้วยนะไม่เหลือนะเฮ้ย
กินระดับโลก
และไอ้นี่มันเป็นอะไรวะเนี่ย มันนอนอย่างเดียว ดูคามินเนี่ยนอนนอน
ว่าตัวนู้นแสบแล้วตัวนี้แสบตัวนี้แสบ
เฮ้ยนอนนิ่งเลยวะ
โอ
แสบสุด
กว่าอีก้โอ้โหไม่น่าเชื่อ
ยคามินคามิน
ไม่ได้ครึ่งเลย
โอ้โห
หนูไม่ได้ครึ่ง
ความ ด้วย ดื้อซนมาก